มาดูนะคะมาใกล้ๆไม่เป็นไรมันไม่มีกระจกอยู่แล้วนะคะ มีกระจกค่ะ งูเหลือมงูเหลือม
นะครับท่านครูอาจารย์นักศึกษาและนักเรียนนะครับ จากเทศบาลศูนย์เด็กเล็กที่เหนือคลองศึกษาแหล่งเรียนรู้นอกสถานที่นะครับก็ยินดีแทนท่านผู้ปกครองเดี๋ยวตอนนี้ก็มี4ชนิดงูในกล่องนะครับชนิดแรกเป็นงูเห่านะครับชนิดที่2ก็เป็นปล้องทองนะครับชนิดที่3เป็นงูเหลือมนะครับสุดท้ายท้ายสุดในนี้เราจะเอางูจงอางมาให้ดู นะพร้อมยังลูก เรามาเริ่มงูเห่านะครับ เฮ้ย ระวังไว้1 2 3เรา งูเห่ากัดดูดีๆ เอ้ น้ำใสๆที่ออกมาจากเขี้ยวอันนั้นคือพิษงูเห่านะครับถ้าเกิดกัดคนนี้ตายได้นะครับ อันนี้ชื่อว่างูปล้องทองนะครับ ไอ้ลูกงูปล้องทองตัวนี้จำไว้นะครับ อันนี้คือลักษณะการฉกกัดของงูปล้องทอง กดตัวเป็นสปริง อาปากกว้างนะครับงูนี้อาปากกว้างดูดีๆเดี๋ยวโชว์ที่3ไปกับงูเหลือมนะครับงูเหลือมกว้างอาปากกว้าง ดูดีๆ เอ้ ฟันเยอะมากนะครับด้านบนในปากจะมีอยู่4แถวนะลูก ฟัน4แถวจะอยู่ด้านบนนะครับอีก2แถวจะอยู่ด้านล่างนะครับของปากรวมทั้งหมด6แถว100ซี่โดยประมาณนะครับมีสีดำมีสีเทามีที่เขาเรียกลายลูกหวายแล้วก็มีสีเหลืองทองนะครับจงอางนี่เป็นหลายแบบหลายสีนะครับก็รวมๆแล้วก็คือบองหลาเหมือนกันว่าตัวแบบนี้คืองูจงอางนะครับนี่คือบองหลาบ้านเราเรียกบองหลาระวังเพียวเว้น สูงนั่นนั่น สูงนั่นนั่นระวังให้ดี งูพิษที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ กินงูด้วยกันนะครับพวกนี้จะไม่กินไก่ ในคอกเป็ดเล้าไก่ไม่มีงูจงอางเข้าไปกินแน่นอนนะครับ พวกนี้จะกินตัวแลนตัวตะกรวดกินงูด้วยกันนะครับ ไม่กินครับไม่กินงูจงอางไม่กินเด็กลูก จงระวังระวัง ปากกว้างๆระวังพวกเอ๋ยเอา bye bye ครับ bye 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 ก็การแสดงจบแค่นี้นะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณคณะครูขอบคุณนักเรียนนะครับขอบคุณพี่โอเว่นด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมาก